ขึ้นคอนเสิร์ตมาพี่เป๊กออฟไอเป็นไงบ้างครับลูก
ครับ ดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ รู้สึกขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยครับ ที่เลือกนุนิวไปเป็น guest ในเป๊กออฟไอซ์คอนเสิร์ต
เออ
วันนั้นบอกเลยว่าโชว์เสียงพลังแบบ
สุดยอดมาก
สุดยอดเวอร์
อยู่บนนั้นตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าแบบ แฟนๆเพลงของพี่เป๊กออฟไอซ์ก็เรียกได้ว่าหูถูกเคลือบมาด้วยทองคำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเราก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งร้องเพลงไม่นานด้วย
ใช่
เราก็แอบกังวลนิดหน่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าแฟนๆพี่เป๊กออฟไอซ์น่ารักมากๆเลยครับ
แต่หลายคนชื่นชมหนูเหมือนกันว่าเออสามารถที่จะไปแบบอยู่บนเวทีของพี่เป๊กออฟไอได้เลยนะ
อยู่ได้ใช่ไหมครับ
เอออยู่หนู
ยิ่งใหญ่มาก
เออ
ก็ ทำเต็มที่แล้ว
ครับเออที่จริงเราได้อะไรไหมพอไปร่วมคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ของพี่ไอซ์เป๊กออฟไอ
ได้อะไรโอ้ได้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
ครับ
ด้วยคอนเสิร์ตนี้ก็มีทั้งพี่ป๊อปปองกูลพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็มีมิลลิด้วย แล้วก็มีวง New Country ด้วยครับ ที่ไปแบบไปเป็น guest ของคอนเสิร์ตครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราได้เจอกับศิลปินแนวหน้าของประเทศไทยเยอะมากๆเลยพี่เป๊กออฟไอซ์ด้วยครับแล้วเราก็เป็นศิลปินหน้าใหม่เนาะเราก็อยากจะ ซึมซับอะไรจากศิลปิน แนวหน้าของประเทศไทยบ้าง ซึ่งวันนั้นได้ซึมซับมาเยอะเลยครับ เหมือน ทั้งวิธีการ ร้องวิธีการไฮป์คนเวลาอยู่คุยกับแฟนๆอย่างเงี้ยครับ เราได้อะไรมาเยอะเหมือนกัน
วันนั้นก็มีคนแซวพี่ซีเป็นไงคะ
พี่ซี
แซวพี่ไอซ์
อ่า
ก็ตกใจอยู่ครับว่าพี่ไอซ์แซวอ่ะแต่ก็น่ารักดีครับผมแล้วผมก็ชูมืออย่างนี้
ยังไง เออ แล้ว
ไม่เห็น
เออ
ไม่มีใครเห็น
หาเราไม่เจอ
ไม่เห็น
ใช่ ตอนนั้นทำงานอยู่ลานพาร์คพารากอนอยู่นะรีบไปดูมากกลัวแบบว่าไม่ทันดูหนู ก็รีบขึ้นมาดูเพราะว่าอยากดูพี่เป๊กออฟไอซ์ด้วยครับผมเพราะว่าเขาเป็นตำนานจริงอย่างที่หนูได้ขึ้นเวทีอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยและเป็นคนที่แบบว่าแต่ละคนมีผลงานแล้วก็เสียงเพลงที่ดังมากด้วยก็ยินดีกับหนูมากด้วยที่ได้มาเป็น guest
เป็นไงตอน
หนูเก่งไหมเหงื่ออะไรแบบของเรา
หนูบอกว่าหนูตื่นเต้นมากหนูตื่นเต้นมากก็ถูกแล้วเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นอะถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นเต็ม
ต อนพี่ซีเห็น นุนิวร้องเพลงวินาทีแรกคือรู้สึกยังไงบ้างคะเห็นวินุนิวร้องเพลงวินาทีแรกเรารู้สึก
วินาทีแรกรู้สึกยังไงใช่ครับ
วินาทีแรก วินาทีแรกผมมาไม่ทันรักแท้ได้ยินเสียงข้างนอกมาหนูขึ้นแล้วหนูขึ้นแล้วสับขาเลยนะ
เออ
รีบเลย
อันนั้นแหละคือวินาทีแรกวินาทีแรกคือสับขา
อ๋อ
แล้วรีบ
วิ่งเยอะ
ไปเลย
ไปเปลี่ยนชุด
เออ
แต่ชอบเพลง กลับมาได้ไหมมากแต่ก่อนเพลงนั้นดังมากนี่เป็นเพลงของพี่ไอที่พี่ไอแต่ง
กลับมาได้ไหม ใช่
นอกจากนั้นมีให้กำลังใจช่วงออกไลฟ์
ใช่ให้กำลังใจตลอด
ด้วย
หวังว่าเราจะได้ไปลองบ้างแต่ไม่ไหวหรอก
ไหวสิ
ไม่ไหวจริงแต่ยินดีครับยินดีกับหนูมาก
เอออ่ะอย่างนี้งานคู่ของเราจะแบบมีอะไรให้เห็นไหมช่วงแบบจะปลายปีแล้ว
เดี๋ยวปีนี้ก็จะมี Zomvivor ครับตอนนี้ก็รีทูไปแล้ว Zomvivor
อ๋อ
ซอมบี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะมี Next Sprint ครับผมเป็นโปรเจกต์ใหญ่
เป็นซีรีส์คู่
เสียงหายเสียงหายแล้ว ดูเสียงหาย
ปกติไม่ค่อยพูดเสียงดังเท่าไหร่
เออ
ดูเสียงหาย
ก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวมีซีรีส์ Survivor แล้วก็ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับที่เล่นกับเฮียครับแล้วเดี๋ยวก็ อีกไม่นานอีกเร็วๆนี้ก็จะมี DMD Land Concert ครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อใช่
ใหญ่ของค่ายดูมันดิ
มันดี
ครับใช่แล้วเดี๋ยวก็ส่วนเรื่องเพลงเดี๋ยวก็มีออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับทั้งของผมแล้วก็ของเฮียด้วยครับ
อย่างคอนเสิร์ตใหญ่คู่เรามีอะไรพิเศษที่เราได้เห็นกันไหมครับลูก
นั่นสิแอบคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเราทำคอนเสิร์ตมาเยอะแล้วเล่นหลายอย่างแล้วเราก็ต้องไปหาจุดที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษครับ
เออเนาะ อืม
แต่รับรองว่า โอ้โหเด็กที่บ้านเยอะมากก็น่าจะมีอะไรที่แบบแตกต่างมากเราเชื่อว่าเวที DMD Land มันจะสนุกสไตล์แบบบ้านดูมันดิครับผมแล้วก็ production จัดเต็มอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนจะโชว์อะไร
หนูจะมีอะไรโชว์พิเศษที่เราแบบเออไม่ค่อยได้เห็นอะไร
หนูเราไม่ร้องเพลงไหม
เราเซอร์ไพรส์แต่หนูก็ทำมาหมดแล้วนะ
เราแบบ กายกรรมไหม
เออได้ไหมไหวไหมลูก
โชว์กายกรรมห่วงลงมาแล้วก็หนูนั่ง
เลยหรอกเฮียมันจะยากไปหน่อยนะ
สอน
หนูไปแหวกแนวมากเลยนะ
เออ พิลาทิส
เออ
อาจจะ คิดว่า ยังไงก็น่าจะต้องหาสักเพลงหนึ่งที่แบบอยากเพลงเนี้ยอยากจะร้องให้แฟนๆฟัง
ครับ
แล้วก็อาจจะมีได้ร้องกับคนอื่นๆในค่ายด้วย
หรือว่าเพลงนี้ โอเยโอเยโอเย
โอ้ยโอ้ย ได้ไหม เออหรือจะโชว์ซิกแพค6 ลูก600,000 บาท
เออ
ผมเหรอ
เออก็นี่ไง
ให้ตัวละแสนนะฮะ
ก็ทำให้เห็นวันนั้นเลยหนู
เอาก็เราบอก
600,000 นะ
ได้ถ้ามีก็มาแต่อย่ามีเลยอย่ามีเลยอย่างนี้ดีแล้ว
เอ๊ะหรือจะแปด 800,000 แต่เริ่มมาแล้วไหมหนูเริ่มมา
เดี๋ยวจะหล่อไปกว่าเฮีย
น่าจะไม่มีครับน่าจะแค่ศูนย์ศูนย์
เหมือนเริ่มมีละไม้เป็นแบบอันนี้อ่ะพี่ซีหนูเริ่มมีละไม้ภาพล่าสุดที่
เป็นก้อนเดียว
แต่
ขึ้นคอนเสิร์ต
มีแบบพองามก็เซ็กซี่ดี
อ๋อ
แต่ไม่ต้องมีเยอะเดี๋ยวเท่เกิน
อ๋อ
หนูน่ารักแบบนี้แหละดีแล้วไม่ต้องเท่ขนาดนั้น
เออที่จริงเราไงพอเฮียเขาจะเปย์ให้ลูกละแสนลูก ไม่แปดลูกละแสน
ทำไม่ได้ครับ
จริงเหรอ
ทำไม่ได้หรอกครับ
เออคือไม่สู้ไม่เอาเลย
ก็ ถ้าวันไหน ต้องการเงิน วันนั้นค่อยสู้แล้วกันครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ขอบคุณหนูครับขอบคุณครับ
เอา
<laughs>